เราทดสอบดู ตา เห็นรูปได้ชั่วคราวจริงหรือเปล่า ง่ายๆเลย เราลองตั้งใจดูอะไรสักอย่าง ถ้าอยู่ที่วัดหลวงพ่อจะให้ดูพระพุทธรูปข้างหลังหรือดูรูปหลวงปู่ดูลข้างหลังนี้ก็ได้นะ ลองดูซิเราเห็นรูปเนี้ย ชัดเจนตลอดเวลาไหมหรือเราเห็นชัดชั่วขณะเดียว ดูออกไหมตาเห็นรูปนะ เห็นชัดชั่วขณะเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น อารมณ์ที่จิตไปรู้เข้านะมันก็ปรากฏขึ้นให้เรารับรู้เนี่ยชั่วขณะนะ ตาเองก็ทำงานได้ทีละขณะชั่วขณะ จิตก็เกิดขึ้นเป็นขณะขณะทางอายตนะทั้งหก มันมีแต่ของชั่วคราวทั้งหมดเลย อายตนะภายนอกอายตนะภายใน จิตวิญญาณที่เกิดทางอายตนะทั้งหกนะ ล้วนแต่เป็นของชั่วคราว เกิดแล้วก็ทนอยู่ไม่ได้ก็ดับไปแตกสลายไป แล้วก็บังคับมันไม่ได้ควบคุมมันไม่ได้ ลองดูนิ้วของตัวเองก็ได้นะ ลองสั่งสิว่าให้เราเห็นให้ชัดตลอดเวลา ดูซิมันชัดตลอดเวลาไหม มันจะชัดนิดหนึ่งนะแล้วก็เบลอไปเลือนเลือนไป เราต้องใส่ใจที่จะดูอีกทีหนึ่งก็จะชัดขึ้นมาอีกทีหนึ่งแล้วก็เบลอเบลอไปนะ เนี่ยจิตมันเกิดดับที่ตามันรับรู้ได้เป็นช่วงสั้นๆเท่านั้นเอง ทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจก็แบบเดียวกันนะ งั้นเราจะไปหลงอะไรกับโลก มันของชั่วคราว โลกมันปรากฏกับเราก็คือตัวรูปตัวเสียงตัวกลิ่นตัวรสตัวโผฏฐัพพะ ตัวธรรมารมณ์เท่านั้นเอง ไม่มีอะไรน่าหวงแหนน่ารักใคร่มากมาย นี่พอเราเห็นความจริงนะซ้ำซ้ำซ้ำไปเรื่อยนะ เราก็ทำเหตุที่ดี คือเจริญสติเจริญปัญญาไปเรื่อย นี่ว่าเราเจริญมรรคอยู่ ทำเหตุ คือสร้างมรรคนะ ภาวนา หน้าที่ต่อมรรคนะคือภาวนาทำให้เจริญทำบ่อยๆมีสติบ่อยๆมีจิตอยู่กับเนื้อกับตัวบ่อยๆเห็นความจริงของกายของใจนะของอายตนะภายในภายนอก ของจิตวิญญาณ เห็นบ่อยๆนี่เรียกเจริญปัญญาบ่อย ถ้ามีสติมีสมาธิมีปัญญาบ่อยๆนะ ต่อไปจิตมันจะปิ๊งขึ้นมามันเข้าใจขึ้นมา
บุญใหญ่ที่สุด การปรับความคิดความเห็นของเราให้ถูกให้ตรง นี้เป็นบุญใหญ่ที่สุดบุญที่เป็นกุศลไปในตัวเลย ถ้าเราเจริญวิปัสสนา เรามีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริง